เรื่องราวทุกๆเรื่องมีจุดเริ่มต้นเสมอ และเรื่องของปิ่นก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่หัวใจของเธอนั้นแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ณ ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ เธอเห็นภาพที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง กรณ์ แฟนหนุ่มที่เธอมอบความรักให้ทั้งหมดกำลังนั่งจับมือกับพิมพ์ เพื่อนสนิทที่เธอเชื่อใจมากที่สุด โลกทั้งใบของปิ่นพังทลายลงในพริบตา แต่แทนที่เธอจะร้องห่มร้องไห้โวกเวกโวยวาย ปิ่นกลับเลือกที่จะเก็บความเจ็บปวดนั้นเอาไว้ข้างใน และเริ่มต้นเกมแห่งการแก้แค้นที่แสนจะเจ็บปวดที่สุด นี่คือเรื่องราวของความรัก มิตรภาพ และการทรยศหักหลังที่นำไปสู่เกมจิตวิทยาอันแสนจะเจ็บปวด ที่จะทำให้คุณรู้เลยว่า เมื่อความซื่อสัตย์ถูกทำลาย ไม่มีใครเลยที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไป เอาละค่ะ เรามาติดตามละครเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เกมแห่งการทรยศ การเผชิญหน้าอันเงียบงัน โต๊ะอาหารสำหรับสามคน ปิ่นนั่งตรงกันข้ามกับกรณ์และพิมพ์ที่นั่งข้างกัน และแสงไฟสลัวสลัวทำให้บรรยากาศดูโรแมนติกสุดๆ แต่แฝงไปด้วยความอึดอัดที่มองไม่เห็น ปิ่นยกแก้วไวน์ขึ้นมาจิบเบาๆ สายตาของเธอนั้นมองไปยังกรณ์และพิมพ์สลับกันไปมา เธอเห็นสายตาที่ทั้งสองคนพยายามที่จะหลีกเลี่ยงกันและกัน เห็นความตื่นตระหนกที่ฉายอยู่บนใบหน้าของทั้งคู่ ปิ่นยิ้มมุมปากเล็กน้อย ปิ่น น้ำเสียงนิ่งๆ <laughs> วันนี้สนุกดีนะ ว่ามะ อืม ปิ่นเพิ่งจะรู้ว่า ร้านนี้มีเมนูพิเศษที่ชื่อว่า ความลับที่ถูกเปิดเผยด้วยนะ <laughs> กรอนกับพิมพ์ชะงัก สีหน้าซีดลงเล็กน้อย กรอนพยายามทำเสียงให้เป็นปกติที่สุด <laughs> ปิ่นครับ พูดเรื่องอะไรน่ะ อืม คงไม่มีเมนูแบบนั้นหรอกมั้ง พิมพ์รีบเสริมทันที ใช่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  ปิ่นคงจำเมนูผิดไปแล้วละมั้งเนาะกรอนเนาะ ปิ่นยิ้มกว้างขึ้น ฮะ อ้าวเหรอ ปิ่นก็นึกว่ามี ก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของเราสามคนนี่แหละ ดูเหมือนทุกๆอย่างจะปกติดี แต่จริงๆแล้วมีบางอย่างซ่อนอยู่ใต้โต๊ะตลอดเวลา ปิ่นแกล้งทำไวน์หกใส่ผ้าปูโต๊ะเล็กน้อย กรอนกับพิมพ์รีบหยิบผ้าเช็ดปากมาช่วยเธออย่างลนลาน ปิ่นนั้นได้แต่หัวเราะเบาๆ <laughs> โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ต้องรีบกันขนาดนั้นก็ได้ หันไปมองที่พิมพ์ ว้าว พิมพ์นี่ใจดีจังเลยนะ คอยดูแลกรอนตลอดเวลาเลย แล้วก็หันไปทางกรอน อืม กรอนก็เหมือนกันนะคะ มีพิมพ์คอยดูแลแบบนี้ คงมีความสุขกันมากเลยสินะ เนอะ <laughs> คำพูดของปิ่นเหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดลึกเข้าไปในใจของทั้งสองคน พวกเขาไม่กล้าสบสายตาเธออีกเลย ห้องนั่งเล่นที่ดูอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ปิ่นนั่งอยู่บนโซฟา กำลังเปิดดูภาพถ่ายในโทรศัพท์ เธอเลื่อนดูภาพของเธอกับกรอนและพิมพ์ในวันเก่าๆ ที่เคยมีความสุขกันมากที่สุด กรอนเดินเข้ามานั่งข้างๆอย่างเงียบๆ <sighs> ปิ่นครับ ดูรูปอะไรอยู่เหรอครับ ปิ่นก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้กับกรอนดู อ๋อ ดูรูปตอนที่เราไปเที่ยวทะเลกันครั้งแรกกับพิมพ์น่ะ กรอนจำได้ไหม ตอนนั้นเราสามคนสนุกกันมากเลยนะ กรอนหน้าเจื่อนลงเล็กน้อย เออ เออ จำได้สิ ทำไมหรอ ปิ่นลูบภาพบนหน้าจอแบบเบาๆ ตอนนั้นปิ่นไม่รู้เลยนะว่านอกจากภาพนี้แล้ว มันยังมีความลับบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้ในเฟรมด้วย เงยหน้ามองกรอน อืม กรอนว่าปิ่นควรจะถ่ายรูปใหม่ไหมหึรูปที่ไม่มีคนอื่นอยู่ในนั้นน่ะ กรอนก็ได้อึ้งไปกับคำพูดของปิ่น ปิ่นลุกยืนขึ้นแล้วเดินไปที่หน้าต่าง กรอนคะ รู้ไหมว่าปิ่นน่ะ เคยเชื่อว่าความรักของเราเหมือนดาวบนท้องฟ้านู่น มันจะอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่ว่าตอนนี้ ปิ่นไม่ค่อยแน่ใจแล้วล่ะค่ะ หันกลับมามองกรอนด้วยสายตาที่เย็นชาสุดๆ เพราะว่าดาวบางดวง ก็อาจจะถูกดาวดวงอื่น แย่งไปก็ได้ค่ะ กรอนได้แต่เงียบ ไม่กล้าตอบอะไรปิ่นเลย ณ งานเลี้ยงวันเกิดของปิ่น งานเลี้ยงเล็กๆที่ดูอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความไม่ชอบมาพากล ปิ่นเดินไปที่หน้าเค้กวันเกิด เธอยิ้มให้กับทุกๆคนอย่างสดใส ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานวันเกิดของปิ่นในวันนี้นะคะ หยุดมองกรอนและพิมพ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรอนกับพิมพ์ พิมพ์กับกรอนมองหน้ากันด้วยความวิตกกังวล อืม ก่อนที่ปิ่นจะเป่าเค้กนะคะ ปิ่นอยากจะให้ของขวัญบางอย่าง กับกรอนกับพิมพ์ค่ะ ปิ่นก็ได้หยิบกล่องของขวัญสองกล่องออกมา ยื่นให้กับกรอนและพิมพ์ ในกล่องนี้มีของขวัญที่มีความหมายมากมายสำหรับเราสามคนค่ะ พิมพ์กับกรอน เปิดกล่องออกมาพร้อมกันนะคะ โอเคไหม อืมในกล่องนั้นเป็นภาพถ่ายที่ปิ่นแอบถ่ายได้ ในร้านกาแฟเล็กๆในวันนั้นนะคะจำได้กันไหม ภาพที่ทั้งสองคนจับมือกันอย่างมีความสุขที่สุด ทุกคนในงานเงียบกริบ เสียงซุบซิบเบาๆดังขึ้นมาเรื่อยๆ ปิ่นน้ำเสียงสั่นเครือ ขอโทษนะ ที่ปิ่นจะต้องทำแบบนี้ แต่ปิ่นแค่อยากจะให้พวกเธอได้เห็นว่า ความลับของพวกเธอน่ะ มันสวยงามมากแค่ไหน สวยงามจนปิ่นอยากจะเก็บมันไว้ตลอดไปเลย ปิ่นโยนภาพถ่ายของเธอและกรในวันเก่าๆทิ้งลงพื้น ความรักของเรา มันคงเหมือนกับรูปพวกนี้ละมั้ง ที่ไม่ว่าปิ่น จะพยายามซ่อนมันยังไง มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว กรอนพยายามที่จะพูด ปปิ่น ปิ่น ใจเย็นๆก่อนนะ ปิ่นหัวเราะอย่างเจ็บปวด ไม่ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ กรอน ปิ่นก็ได้หันไปทางพิมพ์ พิมพ์ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำให้ปิ่น ได้รู้ว่าคนที่เรารักมากที่สุด และเพื่อนที่ปิ่นเคยไว้ใจมากที่สุด มันก็แค่เป็นภาพลวงตาเท่านั้น หลังจากนั้นปิ่นก็ได้เดินออกไปจากงานท่ามกลางความเงียบงัน ทิ้งให้กรอนกับพิมพ์ ยืนอับอายอยู่กลางวงล้อมของสายตาที่ตัดสินและดูถูกสุดๆ ในที่สุดปิ่นไม่ได้จบเกมนี้ด้วยความรู้สึกโล่งใจ ที่ได้แก้แค้นคนที่ทำร้ายเธอ แต่เธอจบลงด้วยความว่างเปล่า ที่บอกให้เธอรู้ว่าการแก้แค้นนั้นมันไม่ได้ช่วยเยียวยาบาดแผลในหัวใจของเธอเลยแม้แต่น้อย